สวัสดีทุกคนนะคะ Vocab Variety EP 17 นี้ Tutor Mint จะชวนทุกคนนะคะ มาเรียนคำศัพท์ทางพระพุทธศาสนากันค่ะ จะเป็นคำศัพท์คำว่าอะไรนั้นลองติดตามชมในคลิปนี้พร้อมกันค่ะ แน่นอนนะคะว่าชาวพุทธต้องทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะสามคำที่มีความหมายเกี่ยวกับทำบุญตักบาตรนะคะ ได้แก่คำแรกค่ะ make merit merit making และ donate alms คำที่คุ้นชินกันมากที่สุดอาจจะเป็นคำว่า make merit ใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า donate คำสุดท้ายนะคะ อาจจะคุ้นเคยกับการ donate สิ่งของต่างๆ หรือว่าการ donation คำนี้สามารถแปลว่าบริจาคได้ด้วยค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคนะคะ My mom loves merit making ก็คือคุณแม่ของฉันเนี่ยชอบการทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ ส่วนประโยคที่สองนะคะ I like making merit every morning at 6 o'clock ส่วนตัวฉันนะคะก็ชอบทำบุญตักบาตรเช่นเดียวกันค่ะ ทุกเช้าตอน 6 โมงนะคะ Mary donate alms with her parents every week. Mary ก็ชอบทำบุญตักบาตรกับพ่อกับแม่นะคะของ Mary ทุกๆ สัปดาห์ค่ะ ก็ลองเลือกไปใช้ดูนะคะคำศัพท์คำว่าทำบุญตักบาตรค่ะ แน่นอนค่ะ ชาวพุทธทุกคนนะคะต้องถือศีลนะคะโดยเฉพาะศีล5นะคะคำว่าถือศีลในที่นี้คือใช้คำว่า observe religious precepts นะคะแล้วก็ follow Buddhist precepts สองคำนี้นะคะ observe religious precepts กับ follow Buddhist precepts คำว่า precepts นี้แหละค่ะ เติม s เนื่องจากศีลมีหลายข้อถูกไหมคะคำว่า precepts ก็เลยต้องนำไปเติม s นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคนะคะ ประโยคแรก All monks have to observe all Buddhist precepts ก็คือพระสงฆ์ทุกรูปนะคะ ต้องถือศีลทุกข้อในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ส่วนเรานะคะ I follow the Buddhist five precepts ตัวเราเองเป็นพุทธศาสนิกชนก็สามารถถือศีล 5 ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่ Tutor Mint ฝากกันไว้นะคะ ในอาทิตย์นี้ค่ะ ใครที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำศัพท์สนุกๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ชมกันได้ที่ช่อง English Variety by Tutor Mint ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tutor Mint ด้วยนะคะ หรือน้องๆ คนไหนสนใจอยากจะเรียนพิเศษนะคะติวเสริมเพิ่มเกรดต่างๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ ที่เพจ Facebook นะคะ English Tutoring by ครูมิ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ